สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Nihao Chinese กับเหล่าซือป่านคนเดิมนะคะ วันนี้เหล่าซือป่านมีคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันว่า我的一天หนึ่งวันของเราหนึ่งวันของฉันทำอะไรกันบ้างนะคะ เป็นภาษาจีน เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหนึ่งวันของฉันกันนะคะ ว่าเราทำกิจวัตรประจำวันอะไรบ้าง เราไปที่คำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ 起床起床แปลว่าตื่นนอนค่ะ ทุกคนตื่นนอนกี่โมงคะ คำต่อไปค่ะ ตาปั้น ตาปั้น แปลว่าแต่งตัวกันค่ะ คำต่อไป 刷牙刷牙แปรงฟัน ทุกคนต้องแปรงฟันทั้งเช้าและเย็นนะคะ คำต่อไป ฉีเหลียนฉีเหลียน ล้างหน้า ฉีเจ้าฉีเจ้า อาบน้ำ 吃饭吃饭ทานข้าวหรือกินข้าวนะคะ คำต่อไป 听音乐听音乐แปลว่าฟังเพลงค่ะ 听แปลว่าฟัง 音乐แปลว่าเพลงค่ะ คำต่อไป 看电视看电视看แปลว่าดูค่ะ 电视แปลว่าทีวีหรือโทรทัศน์นะคะ 看电视แปลว่าดูโทรทัศน์ค่ะ 做作业做作业做แปลว่าทำค่ะ 作业แปลว่าการบ้าน 做作业แปลว่าทำการบ้านค่ะ คำต่อไป 上网上网แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ คำต่อไป 看书看书แปลว่าอ่านหนังสือค่ะ 看แปลว่าอ่านหรือว่าดูนะคะ สุดท้ายกิจวัตรประจำวันท้ายสุดเลยนั่นก็คือคำว่า睡觉睡觉นอนหลับค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนด้วยกันอีกหนึ่งรอบนะคะ我的一天我的一天หนึ่งวันของฉัน起床起床ตื่นนอน打扮打扮แต่งตัว刷牙刷牙แปรงฟัน洗脸洗脸ล้างหน้า 洗澡洗澡อาบน้ำ吃饭吃饭ทานข้าว听音乐听音乐ฟังเพลง看电视看电视ดูทีวี做作业做作业ทำการบ้าน上网上网เล่นอินเทอร์เน็ต看书看书อ่านหนังสือ睡觉睡觉นอนหลับ ค่ะ ทุกคนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันหรือวอตะอี้เทียนหนึ่งวันของฉันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆด้วยนะคะว่า วอตะอี้เทียนหนึ่งวันของเราทำอะไรบ้าง เป็นภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรบ้างนะคะ ใครฟังแล้วสามารถคอมเมนต์ในนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เราซื้อป่านฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับช่อง Nihao Chinese เหล่าซือป่าน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ใจเจียน